คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ ดูอย่างเดียว อย่าทำตาม เตือนแล้วนะ ไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Eye of the Storm นะ ของค่าย Pragmatic Play นะครับ เราอยู่กันใน Lucky Niki กับทุน 5,000 บาทนะครับ ก็ตารางการจ่ายตามนี้นะครับ ดวงตาแผงสุดนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ ผมไม่ขออธิบายมากนะ ส่วน Y เป็นผู้หญิงนะครับ เป็น Y ขยายนะครับ มาในช่อง 2 3 และก็ 4 นะครับ scatter มาได้ทั้ง 5 ช่องนะครับ มากกว่า3ตัวขึ้นไปก็ตามนั้นเลยครับ คือ3ตัวขึ้นไปก็ได้หมุนฟรีแล้วประมาณ 12 รอบนะครับ ผมลองเล่นแล้ว เทลายการจ่ายนะตามนี้ครับ เป็น 10 ลายนะครับ ไปครับ ไม่พูดเยอะครับ เจ็บคอ เบ็ด 45 ไปก่อนนะครับ มา5ตัวที่ ผมขอสวยๆอ่ะ5ตัว ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ไม่มาครับ ไปต่อครับ สวยอยู่ครับ บิ๊กวิงครับ 810 บาทนะ ระวัง เกมนี้รูปแบบการเล่นคล้ายๆกับ Eye of Death นะครับ ของ Blueprint นะ ที่ผมเคยเล่นไปแล้ว มันจะไปลบสัญลักษณ์ในฟรีเกมนะครับ มีโอกาสแตกหนักมากครับ เพราะว่า Y ในฟรีเกมเข้ามาก็บวกรอบหมุนไปด้วยนะครับ จะให้จี๊ด Y น่าจะแทน scatter ได้นะ ได้เพิ่มโอกาสเข้าฟรีเกมไวขึ้นนะ มาดิเพื่อน มาหน่อยเพื่อน เหมือนมันไม่มาครับ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องขยับเบรกนะครับ โหยขยับมาข้างหน้าหน่อยก็ไม่ได้ หน่วง ขยับหนีนะครับสัก50ครับไปครับ โอ้ยหน่วงแดกปะเนี่ย ผมว่ามันหน่วงแดกผมนะครับตอนเนี้ย สัก37แล้วกันไปบอกครับ ถ้าไม่ทอน โคตรรำคาญเลยครับที่มันหน่วงครับ บอกตรงนะเล่นเสียนะไม่เท่ากับเกมหน่วง นรกมากเลย โคตรกากครับ พานหัวร้อนไปด้วยนะครับ225นะครับ โอเคครับ มันลงที่เบ็ด37 บาทนะ หัวร้อนไปแล้วตอนนี้ไม่ได้ดีใจอะไรกับการที่ฟรีเกมลงเลยนะ เงียบครับ มันเข้ามาบวกเพิ่มหน่อยอย่าให้หงุดหงิดเว้ย สภาพการโคตรไม่ดีนะครับตอนนี้ โอ้โห อีก6 รอบนะครับ จะเป็นนกแล้วนะ225นะครับ โอเค แบบนี้ได้บวกเพิ่มนะ epic win เลยนะครับ กำไรนิดหน่อยครับตอนนี้ได้บวกเพิ่ม3 รอบนะครับสำคัญมาก แล้วก็ไปถึงลำดับสุดท้ายนะครับ เป็นดวงตานะครับ นี้บวกเพิ่มไปเรื่อยๆเพื่อน ขอจังหวะสวยๆจังหวะเดียวเท่านั้นแหละ big win นะครับ937 บาทนะ มาเพิ่มก่อน ให้มันมาเพิ่มเยอะๆยิ่งดีนะครับ อีก3 รอบนะ epic ไปอีก 2,250 นะครับ ผมว่าผมอาจจะได้เป้านะ มาต่อครับ ขาดอีกนิดหน่อยนะครับ ได้มาที่ 8,231 บาทนะ ไปต่ออีกหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวเผื่อมันแตกข้างนอกนะครับ มันเล่นผมหัวร้อนแต่แรกเลยแบบ หัวร้อนจากที่บ้านด้วยนะครับ แล้วมาหัวร้อนในเกมต่อนะครับ พาหงุดหงิดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ บิ๊กวินครับ ผมได้เป้าแล้วนะ เอาเป็นว่าผมเลิกเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ปัญหากับที่บ้านกันนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ